สวัสดีครับพี่น้อง นกกระแดดเด้าหากินไก่ทินมื้อนี้มาป่าผักหวานอยู่บ้านพะยืนบ้านแม่ฮักสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานเด้อพี่น้องเด้อ
มาเบิ่งดอกมัน
ดูดอกมันนะครับ แล้วก็มีโอ้ไม่ใช่ดอกมันดอกผักหวาน แล้วก็ ดูความสวยงามของธรรมชาตินะครับ นี่ครับคือผักหวาน เนี่ยยอดมันกำลังโป่งพี่น้อง ฝนตกลงมาบางหันกับโป่งบัดนี้แต่ว่าดอกมันพี่น้อง ดอกมันหลายหลายผุนดอกมันผุน ดอกผักหวาน มีหอดมดแดง
เขาจะเอิ้นโพดก็ได้
รู้แกงใส่กันได้นี่ อันนี้ดอกดอกผักหวานผู้ใดบ่เคยเห็นดอกผักหวาน ยกมือขึ้น เนี่ย ดอกผักหวานครับ เนี่ย ดอกผักหวานนี่ขึ้นไปเยอะเลย
มาดูอยู่ด้วยนี่รีสอร์ทนี่แหละ
เออ อยู่ดวงดีรีสอร์ทนะครับพระยืนนะครับ บ้านแม่ฮัก ตะกี้เป็นหน้าบัดนี้เราเลยมาเฮ็ดเป็นบ้านเป็นรีสอร์ทอยู่นี่ เนี่ยเสียผักหวานยอดผักหวานพี่น้อง
งามความคงเด้อ
เพื่อแม่เรากำลังเก็บเพิ่นบอกเพิ่น
เก็บมาเด้อมาเก็บซอยกันเด้อจะมางามถึงเพิ่มถึงนั่นเอาน้ำใส่อยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ได้หดน้ำอยู่ติแม่
หดตัว คุณแมวเฟี้ยงมาหอบ
บัดนี้ต้นนี่แม่แม่ต้นนี้ไงนี่มันได้จักปีแล้วนี่
อันนี้ตั้งแต่แม่บ้านเดี๋ยวเกิดมันสิเป็นไอ้โพ่นอยู่นี่มันสิเป็นโพ่นผักหวาน เพิ่นก็ตัดออกตั้งแต่เนี้ยเสาเก่าเนาะ
ครับ
ตัดแล้วก็กินอยู่เรื่อย
อืม
อืมมันมีสองเงาแต่ว่าเงานั้นเฮ็ดเฮียนใส่
เออ
เงานี่เลยจงไว้ก็เลยคอย
ซุ่มนั่นแม่นแหนงมันคือแม่นอีหยังมันต้นต้นคือกันบ่
อันมันขึ้นน้ำหากมัน
โอ้หากมันก็ขึ้นพี่น้อง
เพราะว่า
หากมันแตกไปมันขึ้นติแม่
เขาก็ต้องอันเอาดินเอาขุดขุดขุดดินมันขึ้นมา
โอ้ย
เขาตั้งสับหากมันอยู่เรื่อย
เอาว่าเป็นตาสอนแท้ เนี่ยพี่น้องกำลังแตกยอดกำลังงาม คุณ
บ่ไหวดอกมาเด้อ
แต่ว่าเพิ่นว่าดอกมันแสบคือกันเพิ่นว่า พี่น้อง
ให้เพื่อนก็เลยได้หมด
มาดูนะครับ เนี่ย ดอกมันนี่ดอกผักหวานนะครับนี่ก็แล้วเป็นดอกพอนะไปแกงนี่แซ่บแซ่บอืมเพิ่นว่า
แก่หลาย
มันก็เลยอดบ่ได้ก็เลยมาแต่ว่ามาบัดนี้พี่น้องสิเว้าให้ฟัง
เอิ้นลูก
อันบ่กล้าขึ้นเด้บัดนี้ย่านตกเนาะเพราะว่ามันบ่ชำนาญเรื่องต้นไม้ก็เลยเอาบันไดมาซั่นเด้ เอาบันไดมาแล้วเนี่ย บันไดมาแล้วเพื่อที่จะขึ้นไปนะครับ เพื่อจะขึ้นไปเอาผักหวาน พุ่นพี่น้องต้นเพิ่นพุ่นพุ่นดอกกากซากอยู่เด้พี่น้อง เพียมึงดูบุ้ยยอดแม่
เป็นยมบ่ได้แต่มันยังมันเป็นหน่วยกับเรื่องของมัน
ยอด เออมันเป็นหน่วยอยู่ได้อล่ะแม่ผมเห็นหน่วยหนึ่งอยู่
มันเป็นหน่วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยหน่วยหนึ่งมันปลูกได้บ่หน่วยมันเนี่ย
แต่
นี่นี่ผมเห็นอยู่หน่วยหนึ่งใช่ล่ะ
เห็น
ว่างันเห็นอยู่เด้
อ๋อมันเป็นแต่สิวางซั่นเลยเนี่ยมันบ่ทันได้ฮอดเนาะ
ให้ล่ะให้ล่ะให้ล่ะ เอาเอานั่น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 หน่วยหนึ่งเห็นบ่นั่นเจะเห็นบ่นั่นนั่นหน่วยมันเห็นบ่นั่น
บ่โอ้เห็นอยู่ <laughs> ท่านเกิดบ่บ่บ่เอาถ้าเอาอย่างเพิ่นว่าได้หลายเพิ่นโลดบ่อึดบ่อยาก
เห็นบ่ ฮะ บ่
อืมเดือนสี่เดือนห้าเนี่ย
โอ้มันสิมี
เพื่อกล้าไม่พาเฮ็ดกล้า
โอ้
กล้าก็มีแนววิธีเฮ็ด
แม่
ค่ะ
บ่เฮ็ดดอกผมปลูกติดยางมากินนี่ก็ได้บ่ไก่สามโลนึง <laughs>
ยังว่าแม่คนเราเอาไปขายเนี่ยได้กินมาขายอยู่เดี๋ยวนี้แม่สิบ่ขายเท่าแล้วที่มาเก็บให้แต่พี่แต่น้องกินเด้อมาเด้อผู้ใดก็ได้
อืม เออมาโลดผู้ใดอยู่ไกลก็มาแต่ว่ามากับคำนวณค่ารถเบิ่งมันคุ้มค่ากับผักหวานบ่กับซื้ออยู่ใกล้ๆเจ้าของ
ผู้ใดก็บ่มี แม่น ซื้อกินรถก็ดีซื้อมันยาก
เดี๋ยวนี้เด้อ
จ้ะ
อ่ะจับจับให้มันให้มันเห็นผมเดี๋ยวอย่าไปบังผม
น่ะไปไป
ไปกับภาคไปนำ
ภาควางไหนล่ะ
ฮะ
ว่าขึ้นได้บ่ล่ะ <laughs> ขึ้นต้นไม้โอ้ยเตื้อ
ภาคไว้จังไดก็ภาคเด้อแม่เอา
เอาเอาถึงเทืองเนืองๆค่อยนั่นเด้อค่อยขึ้นแล้วก็ให้มันวิดต้นนั้นเขาก็ไปขึ้น
งามมันแกนบ่ล่ะแม่
แกนบ่แกนเขาก็เขาเหยียบเขาอย่าไปเหยียบปลายมัน
ฮะ
เหยียบเงาไอ้ไอ้ที่ที่ใกล้ต้นมันน่ะ บ่เคยเห็นมันลีเสียดอก
ว่า
แต่มันก็ปล่อยเรื่อง
แต่ว่าลีมามันก็สิมาฆ่าตัวนั้นอยู่
เออบ่
แต่ว่าเอาใกล้ตัวพี่สิบ่ดีกว่าติแม่
ก็ไปใกล้ตัวเพิ่นดอกก็
บ่นี่แม่ตัวนี้ง่ายง่ายนี่แม่
ตัวใด
มันง่ายง่ายอยู่นี่แม่ แม่
เออก็ใกล้ตัวนั้นแหละพี่ตาก็ใกล้ตัวนั้นเออใกล้ตัวนั้นแหละวันนี้เขา
นี่แม่ เออนี่ตัวนี้คือกลัว
เขาก็ย่างขึ้นไปหันเด้อ
เออนี่แม่
ไปนั่ง ไปนั่งอยู่หันน่ะเอาขึ้นไปขึ้นได้บ่
ได้ได้ครับภาษาทำนี่เนาะนั่นเอาจังที่แล้วไปเถอะ
คือ คือเห็นไปขึ้นต้นแต่พุ่นละโอบตั้งแต่ที่แรกพุ่น
โอ้ สบายมากเลยครับ
ขึ้นไปขึ้นไปเด้อ
ครับอันนี้คือการสาธิตวิธีเก็บผักหวานครับพี่น้อง อืม
หยุมหยุมเลยพ่ออยู่ไสก็หยุมหยุม
หยุมเอานี่แหละเนี่ย
เออหยุมปับหยุมปับมันบ่บ่ต้องไปเอาเบิดดอก
ถอดเกลือก่อน
เอาแค่เขาหยุมได้นั่นล่ะ หยุมเอาหยุมหยุมหยุมมันก็หยิบใส่
ป้าต้นนี่หลายปีแล้วครับบัดนี้
โอ้ยหลายบัดนี้แม่มาเฮ็ดเอามันก็เลยขึ้นมามันก็เลยใหญ่ตั้งแต่พุ่นน่ะพศสี่เจ็ดพุ่นน่ะ
อืม
ยังก็สี่ยังสามหกสามเก้า
สามเก้าอีเปียวเกิดแล้วอีเปียวเกิดสามเจ็ด
สามเก้า เดี๋ยว เมื่อนั้นดีก็เกิดสามเจ็ด
ลูกสาวผมเกิดสามเจ็ดเนาะ
เดี๋ยว อืม ดีอยู่มีลูกมีเต้าอยู่คนบ่มีลูก
โอ้ยหลานสองเลยเด้อ
เดี๋ยว
บอกว่าอยู่กันตาตายมาเผาตา
อันนี้กำลังปลง
เออหลายอยู่พี่ดวง เบิ่งตากล้องเพิ่นถ่ายเพิ่นสิถ่ายได้ออกมางามบ่ ผ่านบ่บูตากล้อง
โทรศัพท์ไผล่ะ
อัน
โทรศัพท์ผมนี่แหละ บอกว่าถ่ายให้ในถ่ายเก็บผักหวานเพิ่น
แม่น แม่เก็บผักหวานเนาะ
เอาก็บ่เบิ่งเอาเฮ็ดใหม่ เอาปิดออกปิดใหม่ แล้วก็ถ่ายใหม่เจ้าสิมาก้มๆเงยๆซั่นมันก็นั่นบ่งามดอกกล้อง
เอาเขาสู่แนวตัวเนาะ
นั่งดีๆ
มาแล้วเรียบร้อยครับอันนี้คือผักหวานและนี่ดอกผักหวานพี่น้อง
อืมเดี๋ยวแต่ผู้สิเอิ้นหันผู้เฒ่าแต่ก่อนผู้สิเอิ้นว่าฝดผักหวานเด้อ
เอิ้นฟดติแม่
แม่น
เอามันคือเอิ้นฟด
จักเหลือเพิ่นพาเอิ้นฝดมันตัวเพิ่นที่จริงมันก็เป็นดอกมันผู้เฒ่าตะกี้เพิ่นเอิ้นฝดอยู่เด้เนี่ย
อ่า เด็กคำมีสารมาอีกแล้วฟด
เอิ้นไปเก็บฝดมันมาให้แหน่ฝดผักหวานนั่นน่ะมันคือเพิ่นว่า
อืม
บัดมาแล้วมันมันมันฝดมันมันดอกเนาะ
เออ
สมัยใหม่เนี่ย
เนี่ยตัวหนึ่งพี่น้องอันนี้มีทั้งยอดทั้งดอก ปนกันไป นะครับนี่ละเรายันลูกบ่ได้กินเราเอิ้นลูกมาเอา ดีคัก
หลายโพดเลย
อืม
งาม
ขนาดมานี่บ่แม่นมาธรรมดาเด้พี่น้อง ทักทิเทียมาเด้พุ่นพุ่นทักทิเทียได้พาลูกมาพุ่นบัดนี้มาเซาหาบหาบอยู่เถียงนาหน่อย อืม
อยากให้กินเนาะ
เอามากินน้ำกันเด้อพี่น้องอืม
บ่ได้งามงามเพิ่นหลายหลายเพิ่นโอ้ย
มากินน้ำกันคันผู้ใดกินบ่ได้ก็ก๊อปปี้รูปเอาไปเบิ่งเอา อืมนั่นพุ่นอุ้ยงามงามงาม
ผู้ใดอยากก็มาขึ้นนะมาขึ้นเราอีกเด้อ